สวัสดีครับ ผมสมหมายจีสุขเทพเซลสาขาศรีนครินทร์วันนี้เรามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถรอปล่อยแล้วแต่งล้อ เป็นรุ่นสี่ประตูยกสูงเกรด แอล ดี เอ เปลี่ยนล้อใหม่ เราไปดูล้อสวยๆกันว่าเปลี่ยนล้อแล้วเป็นหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็ตัวรถมีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นลักษณะของรถตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งเก้า Di เกรด แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดา เกรด แอล ดี เอ ยกสูงเป็นเกรดตัวเริ่มต้นของตัวยกสูง มีสีให้เลือก ห้า สี มีสีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทา สีส้ม มีให้เลือก ห้า สี เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้าจะเป็นไฟ Isuzu Vision by แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daylight ไฟสามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับตามระดับน้ำหนักบรรทุก มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกด้านล่าง ไฟตัดหมอกจะเป็นไม่ได้เป็น แอล อี ดี เป็นหลอด แล้วก็กระจังหน้าโฉม สองพันยี่สิบสอง เกรด แอล ดี เอ จะเป็นแบบนี้เลย มีเส้นสายขึ้นมาโลโก้สีเงิน คันนี้สีขาวมุก เรามาดูฝั่งล้อ หน้าตาของล้อจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง อันนี้ใส่แม็กลายนี้เลยนะครับ ก้านยกทีก้านยกแล้วก็ ดุมล้อจะเป็นสีน้ำเงิน น็อตล้อจะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันข้อเบรกสีน้ำเงิน ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกจานเบรก คันนี้ใส่ยางนิโตะด้วยนะครับ ลายอย่างนี้เลย นิโตะ สี่สองศูนย์ เอส ดี ด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง โป่งล้อกลมกลืนกับตัวรถ คันนี้ไม่ได้ไปทำเป็นยีราฟแคะนะครับ เพราะว่าแหนบด้านหลังเราไม่ได้ย้ายอยู่ใต้เพลา แล้วก็ไฮแลนเดอร์สีเงิน กระจกมองข้างขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบ built-in กระจกมองข้างพับด้วยมือ เกรด แอล ดี เอ นะครับ พับด้วยมือ ไม่ได้พับด้วยไฟฟ้า มือจับเป็นโครเมียม บันไดข้างมีเส้นเส้นเส้นขึ้นมาเพื่อกันลื่น ประตูมีขาเหล็กนิรภัยด้วย ช่วยเรื่องความปลอดภัย ถังน้ำมัน รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ถังน้ำมันจุ เจ็ดสิบหก ลิตร ยางด้านหลังเป็น ยางแบบนี้เลย ดุมล้อกับ ฝาครอบล้อก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน แต่ด้านหลังเบรกจะเป็นดรัมเบรก แหนบอยู่บนเพลาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ย้ายแหนบ ถ้าเป็นยียีราฟแคะเขาจะย้ายแหนบจากด้านบนเพลาจะเป็นย้ายมาเป็นล่างเพลาใต้เพลานะครับ body ตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด แอล ดี เอ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนท่อด้วยนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนท่อด้วยด้านล่างนะครับ ลูกค้าอยากเปลี่ยนท่อให้เท่ๆก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ ไฟท้ายแบบ Duo Sonic เกรด แอล ดี เอ มาพร้อมกับฝาท้าย Isuzu สีเงิน D-Max สีเงิน แล้วก็มือจับขนาดใหญ่ พร้อมกล้องส่องหลังแบบวิวินเลยนะครับ กันชนท้ายขึ้นลงเป็นสอง step นะครับ เรามาให้ดูกันเป็น Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด แอล ดี เอ เดี๋ยวเราดูด้านในรถกันด้วยนะครับ ว่ารุ่นนี้ข้างในเป็นยังไงบ้าง อ่ามาดูฝั่งคนขับขี่นะครับ ข้างในเป็นไงบ้าง เกรด แอล ดี เอ อ่าเปิดมามีเสียงด้วย เสียงนี้จะเตือนเวลาเรากุญแจเราลืมกุญแจไว้ที่รถ นะครับ เราก็จะดึงกุญแจออกเสียงก็จะหายนะครับ ลืมการลืมกุญแจไว้รถ แล้วก็หัวเกียร์จะเป็นแบบนี้เลย ไม่ได้หุ้มโครเมียม ไม่ได้ตกแต่งด้วยโครเมียม จอขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็ลูกบิดแอร์เป็นแบบนี้นะครับ เกรด แอล ดี เอ คอนโซลหน้าเป็นแบบวัสดุไม่ได้กุนุ่มนะครับ เกรด แอล ดี เอ เบาะนั่งเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ เป็นเบาะผ้า ขึ้นรูปนะครับ ออกแบบตามหลักชุดอเมริกันฟุตบอลเลย แล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางตามสรีระ มีฟังก์ชันปรับเร่งลดเครื่องเสียง รับโทรศัพท์ได้ด้วย หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เป็นแบบมาตรฐาน ไม่ได้เป็นแบบ แอล อี ดี หลังคาจะเป็นสีนี้นะครับ ออกสีเทาๆ อ่อนหน่อย แล้วมีตัวปรับ ระดับไฟได้ถึงสี่ระดับตรงนี้นะครับ มีศูนย์ถึงสามเลย ถ้าเกิดหน้าเชิดรถไฟแยงตารถตรงข้ามเราก็สามารถปรับลงมาได้นะครับ แผงประตู กุด้วยผ้านุ่มๆ แล้วก็ที่บิด ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบนี้เลย ทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องปรับหลายที รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าสองใบนะครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส มีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย คนที่เป็นภูมิแพ้ใช้รุ่นนี้ดี อีซูซุมีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย อันนี้ภายในด้านหน้าของ Cab โฟร์ Highlander หนึ่ง เก้า Di เกรด แอล ดี เอ เดี๋ยวราคาค่าตัวเดี๋ยวเราบอกอีกทีนึงนะครับ อันนี้ตอนหน้านะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทด้วย เดี๋ยวดูกุญแจนิดนึงนะครับ กุญแจเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ครับปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็ด้าน สองตอนสอง ตอนสองก็จะเป็นแบบนี้เลยกว้างนะครับ เสาบีมีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ เบาะตอนสองก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างนี้เลย เป็นลายๆแบบลายนี้นะครับ แต่ไม่มีแอร์ตอนสองเกรด แอล ดี เอ แต่มีไล่ฝ้าด้านด้านหลังด้วยนะครับ เวลาเรามีฝ้าจับด้านหลังเวลาขับรถเวลาฝนตกมีฝ้าจับละลายฝ้าได้ ช่วยเรื่องความปลอดภัยนะครับ มีตัวล็อกเด็กด้วยนะครับ ตรงนี้ ล็อกเด็กได้เวลาไม่ให้เด็กเปิดประตูภายในรถ เวลารถวิ่งเร็วนะครับ แผงประตูด้านหลังนี่นะครับ ที่เปิดปิดประตูที่เปิดประตูก็จะขนาดใหญ่ จับกระชับมือ รถรุ่นนี้ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสน สี่หมื่น ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เปลี่ยนล้อด้วย แต่ราคาล้อไม่เกี่ยวนะครับ เป็นราคารถอย่างเดียวที่จะเป็นกำหนดมาตรฐานจำหน่ายอยู่ มิติตัวรถนะครับ ความยาวตัวรถ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ก็คือ เมตรหกสิบห้า เมตร กับอีกยี่สิบหกเซนนะครับ ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ก็อยู่ประมาณเมตรเจ็ดสิบ เมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ ความกว้างของมิติตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยสิบ มิลลิเมตร อ่า โทษทีครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ความกว้างนะครับ ความกว้างตัวรถ ยังไงลูกค้าที่หาที่จอดรถนะครับ ก็ หาที่จอดตามมิติตัวรถนี้นะครับ ตามขนาดที่บอกไว้ ราคาค่าตัว อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน มีสีให้เลือกทั้งหมดรุ่นนี้ ห้า สี มีสีขาวมุก สีบรอนเงิน สีดำ สีเทา สีส้ม เดี๋ยวถ้ามีหลาย ๆ สีเข้ามาแล้วเราจะ ทำเป็น YouTube ให้ลูกค้าดูเรื่อย ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมีรถรุ่นนี้ให้ดู รอปล่อยอยู่ให้กับลูกค้านะครับสำหรับวันนี้ ผมสมหมาย อีซูซุขอบคุณลูกค้าที่ดูใน YouTube ของผมนะครับ เป็น YouTube ใหม่ยังไงช่วยติดตามด้วยนะครับ เราจะมีรถรุ่นหลาย ๆ รุ่นมาให้ดูเรื่อย ๆ นะครับ ที่อยู่ในสต็อกเราเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ